พระอภัยมณีตอนที่ 115 ต่อ ฝ่ายไทเท้าเจ้าพ่อตาเธอปราโมทย์สมประโยชน์ในพระปิ่นบดินทร์สูร ข้าจะต้องไปรับคอยกราบทูลเชิญประยูรมาวังบังคมครร ครั้นตรัสเสร็จแล้วเสด็จออกข้างหน้า สั่งเสนาน้อยใหญ่จัดไอสวรรค์ที่ปรางมาศปราสาทชัยให้พลายพรรณ รับทรงทันเสด็จมาถึงธานี เร่งเตรียมรถแก้วมณีศรีสวัสดิ์ จงปูปัดให้สำอางกระจ่างสี ทั้งเครื่องราชถาดจำลองล้วนของดีบรรดามีแปดรสให้งดงาม กระบวนแห่แตรสังให้พรั่งพร้อม ไปรับจอมนครินทร์ปิ่นสยาม จงจัดแจงตามยศให้งดงามแล้วรีบตามลงไปดังใจปอง เธอสั่งเสร็จแล้วให้หาวายุพัดเร็วรีบรัดไปประมูลทูลฉลอง จะไปเชิญภูวนัยดังใจปองได้รับรองเธอเข้าในไพชยนต์ แล้วสั่งท้าวสั่งเสร็จแล้วเสด็จขึ้นทรงม้าพร้อมเสนาคับคั่งทั้งพหล จตุรงค์เสนาพลาพลจรดล ออกจากเขตนิเวศวัง วายุพัดสุริวงศ์ทรงสินธพเลี้ยวตลบตามไปดังใจหวัง พลางออกจากนคเรศนิเวศวังเสด็จยังเมืองด่านชานบุรินทร์ ครั้นถึงที่เสด็จลงทรงที่นั่งเรือบัลลังก์รีบไปในกสิณ เร่งกระบวนด่วนมาในวารินพร้อมกันสิ้นเรือแพเสียงแจจัน ถึงประทับกับบัลลังก์ที่นั่งหงส์เขาชักธงสีแดงดูแข็งขัน ขุนเสนามาเชิญเสด็จพลันให้จรจันทร์ขึ้นไปในเภตรา ฝ่ายพระศรีสุวรรณวงศ์พงศ์กษัตริย์ออกแท่นรัฐพร้อมพระวงศ์เผ่าพงศา ขุนเสนีกราบทูลมูลิกาว่าองค์วายุพัดท้าวเจ้าเมืองเซน มาเฝ้าที่บดินทร์ปิ่นพิภพจัดมาครบเรือบัลลังก์ทั้งนั่งเขน กระบวนแห่แลตลอดจอดระเนนเห็นจะเกณฑ์กันมาเชิญดำเนินไป ฝ่ายพระจอมนครินทร์สินสมุทรทราบว่าบุตรเสด็จมาพลางปราศรัย แล้วเชิญท้าวเจ้าพ่อตาให้คลาไคลเสด็จขึ้นไปบนกำปั่นด้วยทันที พาไปเฝ้าพระเจ้าอาบรรดาญาติให้นั่งอาสน์พรรณรายท้ายบาหลี ปางพระจอมนครินทร์ปิ่นบุรีเธอเปรมปรีแย้มเยื้อนเอื้อนองค์การ ปราศรัยทักท้าวพ่อตาวายุพัดในจังหวัดนคเรศประเทศสถาน นิราศทุกข์สุโขมโหฬารหรือภัยพานย่ำยีมาบีทา ฝ่ายไทเท้าเจ้านิเวศเขตจังหวัดประสานหัตถ์บังคมก้มเกศา อันทุกโศกมิได้มีมาบีทาอันพารายกเลยให้เขยครอง ดูก็ร่มบารมีเย็นที่สุดเป็นมงกุฎสิบล่าฟ้าฉลอง ซึ่งภาระหนักอกเรื่องปกครองเมื่อก่อนต้องหนักหน้าเร่งอาวรณ์ ด้วยชราว่าการมักลืมหลง ขอทูลองค์บพิตรอดิศร จึงยกให้เขยขวัญผ่านนครราษฎรเต็มใจขอให้เป็น อันตัวข้าเป็นสุขไม่ทุกข์ร้อนได้นั่งนอนบริบูรณ์ไม่ขุ่นเข็ญ พอได้พึ่งบุญเขาทุกเช้าเย็นจะได้เป็นสุขากว่าจะตาย ฝ่ายพระจอมรมจักรนคเรศได้ทราบเหตุท้าวประมูลทูลถวาย พระจึงมีโองการแก่หลานชายจงฝากกายฝากตัวกลัวพ่อตา ฝ่ายพระจอมที่บดินทร์สินสมุทรเห็นราชบุตรมาบังคมก้มเกศา แล้วกราบกรานสุริวงศ์องค์พระอาแต่บรรดาพวกประยูรสกุลวงศ์จึงทูลถามมังคลาว่าอานี้กลับมาดีโดยนิยมสมประสงค์ รู้จักญาติน้ำเนื้อในเชื้อวงศ์หรือยังหลงลิ้นครูผู้อาจารย์ ฝ่ายพระจอมรมจักรนคเรศจึงเล่าเหตุเรื่องราวที่ร้าวฉาน บาทหลวงเฒ่าทำอุบายหลายประการจนเกิดการรบราถึงฆ่าฟัน บอกไปถึงพี่ยากับข้าด้วยยกมาช่วยรบรับเป็นทัพขัน กำลังรบเกิดวิบัติอัศจรรย์สลาตันพัดมาในวารี แล้วเกิดฝนตกไม่หยุดสุดจะคิดทั้งมืดมิดหมอกมัวทั่ววิถี ไม่เห็นหนสุริยาห้าราตรี พายุตีแตกพลัดกระจัดกระจาย เอาความหลังทั้งนั้นมาเล่าแจ้งที่เคลือบแคลงให้กระจ่างสว่างฉาย วายุพัดทราบเรื่องแต่เบื้องปลายก็ค่อยคลายความโกรธพิโรธอา แล้วจึงเชิญพวกพระวงศ์พงกษัตริย์ให้จังหวัดทุกพระองค์เผ่าพงศา ให้เสด็จเรือที่นั่งอลังกาที่จัดมารีบไปในนคร ฝ่ายพระศรีสุวรรณวงศ์ดำรงราชชวนพระญาติบพิตรอดิศรเสด็จลงเรือที่นั่งอลังกรโห่สะท้อนเรือกระบวนทั้งทวนธงก็เซ็งแซ่แทสั่งประดังเสียงก้องสำเนียงดั้งกั้นทุกสุวรรณหงส์ พายแห่ห้อมล้อมบัลลังก์ที่นั่งทรงกระบวนตรงมาหยุดพักตำหนักแพ เชิญพระวงศ์ทรงศักดิ์พักประทับ พวกบกรับขึ้นไปไม่ห่างแหฝ่ายเสนีสี่หมู่คอยดูแลมาอัดแอรถรัดอัสดร ทั้งเครื่องสูงยืนเรียงเคียงสลับดูข้างคับตามหมู่ดูสลอน ทั้งธงเทียวเขียวแดงแหย่งมังกร ธนูศรเสโล่โตมาลาทั้งปีกลองสองข้างวางระยะกลองชนะเรียงรายทั้งซ้ายขวาทั้งพิณพาทย์ดีสีปี่ชวาแต่บรรดาเกณฑ์แห่แซ่สำเนียงแล้วเชิญองค์พงกษัตริย์ขึ้นทรงรถพร้อมกันหมดสังแตรเซ้งแซ่เสียงกลองชนะดีสีปี่จำเรียงประสานเสียงก้องดัง กังสดาลกระบวนหน้ามีม้า เดิน นำริ้วแลเป็นทิวธงทวนล้วนทหาร ถึงนิเวศเขตแคว้นแสนสำราญพวกทหารปืนเรียงเคียงกันไป พอรถทรงหยุดประทับคำนับน้อมขุนนางพร้อมหมอบเรียงเคียงไสว วายุพัดเชิญ ประเวศเสร็จข้างในปรางชัยพร้อมพระวงศ์พงศ์ประยูร ตั้งเครื่องอานพานทองของเสวยทั้งนมเนยสำหรับไทยเจ้าไอศูรย์ เครื่องหวานคาวสารพัดอันจำรูญเชิญประยูรภูวนัยอัยกา ให้เสวยเนยนมขนมหวานเครื่องตะการหลายอย่างต่างภาษา ล้วนแต่ล้วนของเอมโอษโภชนากษัตราเสด็จสบายอยู่หลายวัน ฝ่ายองค์พระนัดดาวายุพัดเข้าแท่นรัฐราชัยไอสวรรค์ให้นุชนาถศศิธรจรจันทร์ไปอภิวันภูวนาถพระญาติวงศ์ฝ่ายโฉมฉายให้ละอายละคายเขินทั้งหมางเมินคิดในใจไม่ประสงค์ อายผมเผ้าเศร้าหมองไม่สมทรงมันเวียนวงยุ่งยิ่งเหมือนลิงไพร จึงทูลว่าข้าแต่องค์พระทรงเดชจงโปรดเกศกรุณาอัชฌาศัย น้องอายองค์กษัตรามาแต่ไกลเพราะว่าไม่เหมือนกับเขาชาวบุรี วายุพัดตรัสว่าถ้าเช่นนั้นเอาแพรพันเสียให้มิดปิดเกสี แม้นใครถามจงแถลงแจ้งคดีว่าเกสีให้ระบมเป็นลมตะกัง นางเห็นชอบทูลตอบพระสามิตร ช่างทรงคิดถูกอารมณ์สมเหมือนหวัง พระคิดดีชี้ช่องให้น้องฟังลุกไปนั่งส่องกระจกโพกแพรดำ แล้วแต่งองค์ทรงเครื่องเรืองจำรัสคาดเข็มขัดลายลงยาเลขาคำ ให้สะอิ่งเรืองรองล้วนทองคำดูคมขำพลิ้งพร้อไม่ผอมพี พางออกจากปรางมาศราชฐานตามภูบาลไปประนตบทสี บังคมองค์พงกษัตริย์สวัสดีพระภูมิปราศัยในอนงค์ อันปู่นี้เพิ่งได้มาพาลาหลานก็สำราญชื่นชมสมประสงค์ มาพบแต่หน่อเนื้อในเชื้อวงศ์สมประสงค์จะได้รักรู้จักกัน นางนบนอบตอบสนองขอรองบาทภูวนาถอัยกาจนอาสัน แล้วนางจึงกราบก้มบังคมคานพระทรงทันอวยชัยให้เจริญ จงสุขขังมังคลาเป็นผาสุขนิราศทุกยศอย่าง นิราศทุกยศยงอย่างหงเห็น ครองพิภพราชันให้จำเริญจงเพลิดเพลินในสมบัติกษัตราทั้งสององค์ทรงรับพระพรแล้วก็ผ่องแผ้วแสนโสมนัสสา ศิโรราบกราบก้มบังคมลาพากันมาปรางเท้าทั้งสององค์ หกกษัตริย์นัดดาทั้งอาหลานแสนสำราญชื่นชมสมประสงค์ จะกลับยังเวียงชัยดังใจจงจึงลาองค์ไทยเท้าเจ้านคร กับวายุพัดนัดดาว่ามาอยู่ทั้งอาปู่ก็เป็นสุขสโมสร จะพามังคลาเข้าเฝ้าบิดรให้ภูธรทราบเรื่องหายเคืองกัน ฝ่ายพระจอมมังคลาวายุพัดเธอจึงจัดเรียกเหล่านางสาวสันไปบอกกรมแสนข้างหน้าเข้ามาพลันเชิญพระขรรค์เข้ามาอย่าช้าที นางสาวใช้รีบออกไปแล้วแจ้งเหตุว่าทรงเดชผู้บำรุงซึ่งกรุงศรี ให้เชิญพระขรรค์ไปถวายในบุรีอย่าช้าทีไวๆไปในวัง กรมแสงหยิบพระขรรค์รีบผันผายไปถวายท้าวไทยดังใจหวัง วายุพัดรับพระขรรค์ขึ้นบัลลังก์ถวายมังคลาภัณฑ์ด้วยทันที เมื่อแรกเริ่มเดิมข้าได้ว่าไว้แม้นพาไปน้อมประนตบทศรี ทั้งสององค์วงกษัตริย์สวัสดีพระอัยกีอัยกาดังว่าวอน ก็สมดังปรารถนาเหมือนว่าไว้หลานจึงให้แก่บพิตรอดิศร จงรับไปปราบประจาให้ถาวรครองนครให้เป็นสุขสิ้นทุกภัย พระมังคลาสรรเสริญเจริญยศให้ปรากฏยืนยงอสงไขย ห้ากษัตริย์ตรัสตอบว่าขอบใจพ่อนี้ใจซื่อแท้ไม่แช่เชือน จึงตรัสสั่งกับมังคลานราราช จงรักญาติรักวงศ์ให้จงเหมือน ตั้งแต่นี้ดีให้แน่อย่าแช่เชือนทำให้เหมือนวายุพัดกษัตริย์ทำ พระมังคลากราบก้มบังคมบาทจะรักญาติไปจนกว่าจะอาสัญ ด้วยสัตย์ซื่อถือวงตรงต่อการเชิญทรงทันรู้เห็นเป็นพยาน ถ้าแม้นไม่ซื่อตรงต่อวงศาขอเทวาผู้เป็นเจ้าจงเผาผลาญ ครั้นเสร็จเรื่องตั้งสัตย์ปฏิญาณพระผู้ผ่านลงมาจากนครินทร์ กับกษัตริย์ห้าพระองค์ในวงญาติจากปราสาทจะกลับหลังดังทวิน พอจงอยู่ สุขาอย่าราคินครองแผ่นดินลาภยศปรากฏไป สินสมุทรภุชงค์เธอทรงตัดกับวายุพัดลูกยาอัชฌาสัย มีทุกข์ร้อนเหตุการณ์สถานใดจงบอกไปทุกพาลาบรรดาวงศ์ สุดสาครมังคลาบรรดาญาติสั่งพระราชนัดดาตามความประสงค์ จะต้องการสิ่งใดในใจจงอาจจะส่งมาให้เหมือนดังใจปอง วายุพัดกราบก้มประนมหัตถ์แล้วมาจัดรถสุวรรณผันผยอง ทั้งเกณฑ์แห่แตรสังนั่งสำรองโดยทำนองพร้อมพรั่งเหมือนอย่างเดิม เชิญเสด็จทุกพระองค์ขึ้นทรงรถพร้อมกันหมดวงศาปรีชาเฉลิม เดินกระบวนพร้อมพรั่งเหมือนอย่างเดิมเครื่องเฉลิมเกียรติยศหมดทุกองค์ เสด็จถึงเมืองด่านชานสมุทรทรงเรือครุฑไปกำปั่นสุวรรณหงส์ ให้ใช้ใบแล่นลัดตัดทางตรงลมก็ส่งพัดมาในสาคร ฝ่ายท่านท้าวเจ้าพ่อตากับวายุพัด ส่งกษัตริย์บพิตรอดิศร แล้วเสด็จกลับหลังยังนครขึ้นบทจรที่สถิตอิสลา หกกษัตริย์แล่นไปในสมุทรไม่ยั้งหยุดพร้อมกันต่างหรรษาเอาเข็มตั้งจำเพาะเกาะลังกา พระพายพาแรงจัดสะบัดใบ เรือก็แล่นราวกับม้าอาชาชาติล่วงลีลาศข้ามมหาชลาไหล ชมมัจฉาก่อแก่งทุกแห่งไปก็ใช้ใบจนกระทั่งถึงลังกา พวกพหลข้างคับรับเสด็จพร้อมกันเสร็จแห่แหนดูแน่นหนา เข้าประทับยับยั้งอยู่ลังกาพระสุสาครให้เลี้ยงทุกเวียงชัย แต่บรรดาข้าทูลละอองบาทอย่าให้ขาดตามองค์การเราขานไข ครั้นสั่งเสร็จพระเสด็จขึ้นข้างในแล้วสั่งให้จัดเครื่องอันเรืองรอง เสาวคนธ์มณฑายุพาภักตร์แต่งตำหนักหลังใหญ่ไว้ทั้งสอง ให้คนไปปูลาดกวาดละอองไว้รับรองวงศ์กษัตริย์ขัตติยา สุราลีเจ้าเป็นผู้ไปดูเครื่องถวายเบื้องบทเรศพระเชษฐา กับพระปิ่นรมจักรนคราแต่บรรดาวงศ์กษัตริย์เร่งจัดการ สุราลีอภิวันแล้วผันผายมาสั่งนายเครื่องใหญ่ในราชฐาน แล้วจึงเรียกพวกฝรั่งมาสั่งการทั้งคาวหวานมีต่างๆที่อย่างดี เอาพวกเจ๊กไหหลำทำเกาเหลา นางสาวๆสันทัดให้ขัดสี เครื่องถ้วยชามน้ำทองของที่ดีเอาใส่ที่ถาดสุวรรณอันบรรจง แล้วให้ตั้งโต๊ะใหญ่ในปราสาทเอาผ้าลาดปัดป้องละอองผง ตั้งเก้าอี้ลายสุวรรณอันบรรจงถ้วนทุกองค์แต่บรรดามาด้วยกัน แล้วเรียงของมาวางตั้งสำหรับ เครื่องสำรับสารพันล้วนจัดสรร ทั้งส้อมช้อนมีดคร่ำด้ามสุวรรณให้จัดสรรพร้อมเสร็จสำเร็จการ ฝ่ายพระสุดสาครบวรนาถไปเชิญญาติให้เสวยกระยาหาร เสด็จมาพร้อมทุกองค์พระวงศ์วานเชิญพนักงานเชิญเครื่องวางเบื้องบน ทั้งเป็ดไก่หมูหันพันลูกไม้เอาจัดใส่สารพัดไม่ขัดสน ทั้งเกาเหลาวางระยะไม่ปะปน พวกเครื่องต้นแต่งใส่หลายประการ ครั้นจะว่าร่ำไปในกับข้าวก็ยืดยาวมากมายหลายสถาน ขอตัดเรื่องกินอยู่ดูรำคาญป่วยกายไม่ประเทืองที่เรื่องกิน แต่ต้องว่าชี้แจงแห่งละน้อยลำดับถ้อยตามดำริอย่าติฉิน จะว่าคนผู้เฉลยไม่เคยกินประเทศถิ่นทุกภาษาพยายาม อันเรื่องกินก็เป็นใหญ่ในมนุษย์ แต่ขอหยุดยกไว้อย่าไต่ถาม เป็นสิ้นเรื่องเลี้ยงกันเสร็จสำเร็จความ จะกล่าวตามทางไปในอรัญ หกกษัตริย์สุริวงศ์ขึ้นทรงรถพร้อมกันหมดแห่ไปในไพศาลชมลำเนาเขาเขินเนินอรัญเป็นช่องชันเชิงชะง่อนก้อนศิลา ที่โปร่งป่องช่องชันชะงั่นชะโงกเป็นกรวยโกรกถ้ำธารละหานผา ที่เขียวขำดำพร้อยย้อยลงมาล้วนศิลาเถาวัลย์พันเป็นเกลียว ไม้รวกรากฝากหินมีดินเกาะดูจำเพาะแลชะอุ้มเป็นพุ่มเขียว บ้างแตกหน่อหนุนขึ้นรุ่นเดียวเป็นลำเขียวงอกบนเขาลำเนาเนิน ทั้งไม้ดอกงอกงามตามวิถีฝูงปักษีโผผินบ้างบินเหิน แก้วกุหลาบกรรณิกาบนหน้าเนินตามทางเดินหอมฟุ้งจรุงใจ ทั้งฝูงสัตว์จตุบาทวิ่งกราดคุ้มแอบสุมทุมข้างลิ่งวิ่งไสว กระต่ายเต็นเม่นหมีชะนีพายเหนี่ยวกิ่งไม้โยนตัวเรียกผัวโวย เห็นสุริยาสายัณตะวันคล้อยชะนีน้อยเรียกคู่หวิวหวูโหวย รำลึกได้ใจถวิลร้องดิ้นโดย เที่ยวห้อยโหยไต่วิ่งบนกิ่งยาง ละมั่งละมาดผาดเผ่นเลียงผาผยอง กวางคะนองทรายเนื้อแลเสือสาง